แต่ว่าจะเอารหัสไปเกียร์นะ
หาทิปก่อนพูดมากว่ะ เอาตัวชอบเหลาไปเกียนน่ะ
รหัสใน จี ที เอ เอาไปขายเขาเว้ยเขาบอก
มันต้องเกียนนะวะเจ
เราก็ทูไงขี้เกียจซื้อ
พูดเดี๋ยวมึงโดนกับตัวก็ร้องไห้ไอ้เหี้ย
เธอเกินเขาทิ้งไปใจสลายครั้งใดเธอก็มาหาฉันทุกที
เปิดเปิดไม่ร้องหรอก <coughs>
มาระบายให้ฉันฟังมาร้องไห้
อันนี้ไงทำ นี่ไงทำเนียน
เอาโหดแสดดิ
อยู่หลายครา
โหดศาสตร์
ว่าเธอ
โหดศาสตร์ไปนี่
จากกับฉันหรือ
บ่ได้เตะ
รวบรวมมอยให้ตัวมัน
ไรจึงปล่อยให้
แล้ว
เล่น
ซับ
ก็
เอาเอา
น้ำตา
ไปเกณฑ์
<laughs> ไม่มีเลยแล้วตัวกู
คำว่าเพื่อนที่แสนด
เก้าสิบหก เอ้
ตัวปั้นีกู
เธอให้
ย
อย่ายุ่ง
มา ทำฉันคิดมากไปกว่าเป็นเพื่อนกัน
ตรวจสอบแล้วนะ รู้สึกว่าซักเกอร์นี่คนไม่ค่อยเล่นแล้วนะเกมนี้
แล้วก็ถึงวันที่ฉัน
โอ้ยสัตว์
ว่าปะ
พูดไป ว่ารู้ไหมที่ฉันแอบรัก
สามเก้า
รักเธอนานแล้
ลองดิ
สามเก้าครับ
ว
คิดถึงมวยเว้ยคิดถึงมวยคิดถึงมวย
หลังจากนั้นเธอก็หายหน้าไป ฉันเสียเธอไปแล้วใช่ไหม
คิดถึงเว้ยคิดถึงเว้ยทำไงดีวะคิดถึง
ไม่น่าเลย
คิดถึงเหมือนกันคิดถึงคิดถึง
ไม่เสือกดิ
เธอ ฟังฉัน
และแล้ววัน
ก่อนไอ้สัตว์
ที
นี้
เอาอย่างนี้ได้
น้องเป้ก็ได้โดน
โหพ่อ
ไหม
กูอีกแล้วนะครับ
มึงตายไอ้เหี้ยมึงดูดิ
อยากให้เธอคิดทำใจ
คลิปหนึ่ง
แย่งยิงหุ่นอ่ะ
ว่ามันแค่เป็น
อะไรวะ
หุ่นนำไปสามสิบเจ็ดตัวทีมกูได้สิบเอ็ดอ่ะโอ้โหพ่อมึงตายเหอะไม่หุ่นกูหุ่นนะ มีมีมีชีวิตสี่คิวตั้งสิบสองอ่ะโคตรบู๊เลยอ่ะ โอ้ยหุ่นหุ่นหุ่นหัวจระเข้
ล้อเล่น
มาแดน
อย่า
ไม่หัวแดนน่ะไม่หัวสะบัด
ไปกันเลยสิว่า
แค่ล้อเล่น
นี่มันไปซื้อเสียงในคอม
ลืมมันเสี
อย่าทำโง่ดูนะเสียงนครมึงดูดิ
ย ฉันล้อเล่น
วันนี้มันแจกปืนนี้อึ ถ้าแอร์แม่งขาดอีกแค่ เสี้ยวติ่งก็แม่ง ขาดอีกสองแสนหนึ่งเนี่ยโอ้โหจะร้องไห้เอา
ก็อย่างที่ฉันสัญญาก็จะขอสาบานต่อไปนี้จะไม่พูดพาเจอ
เจอแต่ทีมกระปูแพะ
จะเป็นแค่เพื่อนที่แสนดีอยู่ข้าง
อ่าแพ้
เตรียมมา
เธอ
ร้อยเต็มร้อยสอง
ช่วยกูดิ
ฮะ
อย่าหายไปเลยมาเจอกันเหมือนเดิม
นี่ตัวไหนซิกเนเจอร์นะ
ให้กูเล่นตัวไหนกูมีตัวเดียวในเกมให้กูเล่นตัวไหน
โอ้ย หกเจ็ดหกเจ็ด
โอ้ โอ้มีทั้งหลายตัวมีทั้งวิดดูอะไรเยอะแยะ
สิบเก้า
ตัวไก่ เจ๊ตัวไก่มีกี่ตัวทั้งหมดอ่ะ
ไม่รู้ไม่นับ
กูมี ร้อยกว่าตัวแล้วตอนเนี้ยโอ้โห ว่างๆเอาไปเล่นตัวไก่ดิ ตัวไก่ที่มันเรียนไปด่าคน
ร้อยตัว
แล้วก็ถึงวันที่ฉันพูดไป
ก็น่าจะถึงร้อยตัว
ว่ารู้ไหมที่ฉันแอบรัก รักเธอนานแล้ว
มารุโกะเชด
หลังจากนั้นเธอก็หายหน้าไป ฉันเสียเธอไปแล้วใช่ไหม ไม่น่าเล
เจ็ดแปด
ย
เจ็บ
ขอเธอ
ตัวเบี้ยวเลย
ฟังฉันทีเอาอย่างนี้ได้ไหมอยากให้เธอคิดทำใจว่ามันแค่เป็นเพียง เรื่องล้อเล่น อย่าโกรธนะ
เดี๋ยวได้การ์ดจอใหม่วะ
ไม่หมวยเติมซื้อปืนนี้ด้วยเหรอ
หืม
หมวยเติมซื้อปืนนั้นด้วยเหรอ
แล้วมึงเอาบอมมาจากไหนวะ
เปิดกล่อง
กล่องอะไรมึงวะ
กล่องนานอ่ะ
ทำไมกูไม่มีอ่ะ
ก็มึงไม่ได้ไง
ทำไมมึงไม่ส่งกล่องให้กูอ่ะ มาทำตัวเงี้ย
ไอโต้ส่งไอโต้มันส่งให้มันแจกรอบนั้นน่ะ
โอ้หมวยได้บอยหมื่นหนึ่งเว้ย
โอ้ย ควาย
ซิลเวอร์อ่ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นไลฟ์ช็อตเลย
กูไม่เล่นกูดูการ์ตูนกูเล่นอย่างอื่นเป็นนะกูไม่ได้เล่นเลย
อาชนิกเพื่อน ขอกล่องบอมกล่องหนึ่งเพื่อน
นิก
ฮะ
มีตัวไหนหมื่นถึงหมื่นสี่ป่ะ
หมื่นสี่เหรอ
เออ
ไม่มีว่ะเฮ้ยมันเป็นตัวเก่า
ทำไมไป
มันมีหมื่นสองอ่ะหมื่นสองมีอยู่ เดี๋ยวมันมึงรู้มึงรู้วันที่มันจะแจกอีกป่ะล่ะ
ขอตัวดิเพื่อน ไม่รู้อ่ะ
ถ้ารู้ไปปั๊มกันอีกวันนั้นกูสร้างวันเดียวเจ็ดสิบตัวอะไรเงี้ยจะอ้วกเอา
ป่องจัดสิบห้าตัวกูจะอ้วกเลยเหี้ย
เออสิบห้าตัว
เดี๋ยวกูไปสร้างเพิ่ม ถ้ามันอีกอีกอีกวันหนึ่งจะจะนั่นน่ะจะแข่งเออจะแข่งว่าจะแจกไงกูสร้างอีกสามสิบตัว
พอเหอะเพื่อน
มันสร้างไม่พอนะมันต้องเข้ายิงหุ่นนะเบื่อเบื่อตรงนั้นแหละ
ตั้ง ตั้งสักหนึ่งร้อยตัว
เจ๊อย่าทำขี้โม้ไปไป
เฮ้ยก็
ไก่มีไม่แบ่งเงียบกิ๊บไปเลย
วันหนึ่งยี่สิบห้าตัวไง
พวกไหนวะ
อภิสิทธิ์อะ หน่อย
โอ้เกมค้างอีกแล้ว
เฮ้ยจะจามจะจามจะจาม จามไม่ออกว่ะคันจมูกเลย
โอ้นัดเดียวสามหก
เป้เป้ครูกูมาเล่นมุกที่โรงเรียนนะเป้ มาเล่นเว้ยอยู่ดีมาเดินหาผู้หญิงแล้วก็
เล่นอะไรอ่ะ
<coughs> เลิฟอยู่นี่เลยเฮีย ฮาชิบหายเลย
แป๊บนึง
แม่งชี้เลยนะเว้ย
หนึ่ง
ไปหา
ใช่สิ กูไม่เหมือนพี่เมย์นี่
ไปหาวันนี้
ฮะ
ไปหา
พวกกูฮาเลย กูแม่งเล่นกับเด็กเรียน ไอทำเป็นไอเดินไปใกล้แล้วก็ไอ <coughs> เริ่มอยู่แล้วก็ชี้แล้วหน่อย <laughs> ตี
ไปบอมกัน
เออ
เอ้าตอนนี้เนี่ยบอกจะซื้อรหัสพีบีไม่ใช่เหรอ
ไปซื้อแล้วเนี่ยมันซื้อไม่เล่น สู้เก็บเงินเอาเวลสิบอีกตัวนึงดีกว่า ว่าทีแรกว่าจะซื้ออยู่หรอก แต่มันถูกอ่ะแต่แต่ดูดีๆดูในเว็บไอ้ที่มันจะขายดีนะมันดูดีๆปุ๊บมันมันเหมือนหลอกอ่ะ
หรอ
เออ แบบไอดีเทพๆเนี่ยแต่มันถูกๆด้วยแต่ไม่มีคนไม่มีคนซื้อเงี้ยมึงแม่งน่า
ไม่รู้
โอ้ย
สงสัยไหม ไม่น่าเชื่อว่ะ
ร้อยหนึ่ง
ไม่รู้อะไปลองซื้อไปลองซื้อสักตัวดิซื้อตัวมัน
เอาตังค์มาสิ
ถูกสุดก็สามร้อยอ่ะหุ้นกันว่าคนคนละร้อยห้าสิบอ่ะ
มึงจะหุ้นเล่นไหนมึงแบ่งคนเล่นคนละมึงมือซ้ายนะกูมือขวาเนี่ย
ไม่ใช่ก็วันไหนอยากเล่นก็เข้าไปเล่นดิวันไหนไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่น
ก็อยากได้อยู่หรอก เดี๋ยวดูก่อน ถ้ามันโนถ้ามันอยากต้องดูเครดิตมันอะเครดิตเว็บมันอะว่ามันขายดีป่ะไม่รู้ ถ้าดีก็ คงไม่รู้อะดูกันมีตังค์ก็ซื้ออยู่ละเพราะว่าไอดีมันคุ้มอยู่ไม่มีทุกอย่างเลยไอ้นั่นน่ะฉายาครบอะแค่ฉายาครบก็กินไปครึ่งแล้วนะหน่อยสามร้อยเนี่ย
อ่า แล้วที่มันบอกว่ามีอะไรมีพาร์ทเปลี่ยนได้ข้อมูลครบแล้วแล้วก็ข้างบนแบบ
เอออีเมล ยังไม่ได้ยืนยันอะให้เรายืนยันของเราเอง
โอ้นัดเดียวอีกแล้วอ่ะสามสี่
ไม่ใช่แล้วแบบข้างบนที่มันไม่เขียนอะไรแล้วมันปล่อยว่างเปล่าๆ
<laughs> แม่งเป็นเหี้ยอะไรวะ
คืออะไรวะ
ยังไงนะ
ที่มันปล่อยว่างเปล่าๆเลยที่มันไม่เขียนว่าอะไรที่มันบอก
ไอ้เหี้ยกูขับมาแม่งไม่คุยอะไรวะ
อ๋อก็กูไม่ได้ยืนยันไงถ้ามึงเข้าไปมึงก็ยืนยันไอดีของมึงก็ได้ให้เป็นของมึงไปเลย
เปล่าที่มันมีเขียนสีเหลืองเขียนมาข้างล่างกับข้างบนที่มันไม่มีนะ
กูจะรู้กับมึงไหมเนี่ยไอ้หน้าเม็ด
ไม่รู้อะ
มาละตัดทิปก่อน
ใครคือ G บวกนะเด็กเสี่ยว
มีด้วยมีจีบวกด้วย
ปี
กลายเป็นชื่อกูซื้อต่อยบอยเนี่ยร้อยหนึ่ง ยังไม่เติมเลยวะ
ร้อยหนึ่ง
G บวกมันไอโก้ใช่ไหม
เดี๋ยวถามหมวยก็ว่า
บัตรให้บัตรอะไร
บัทูทูมันเติมไปแล้ว
โทรร้อยหนึ่งมิลเหรอวะ
ห้าสิบสองใบไง
อ๋อ
ว่าจะถามหมวยมันเติมถ้าหมวยเติมบ้างถ้าไม่เติมเอาไปเอาไปขายสองร้อยได้กำไรเนี่ย
เอ้ยเล่นบอมมา
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยซื้อไป
แป๊บหนึ่ง
ตัดทิปกัน